สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม No Rest Horror Game นะครับผม ก็เป็นเกมแนวสยองขวัญนะครับผม โอ้โห นะครับอันนี้เป็นเกมในมือถือนะครับ นะก็ก็ก่อนอื่นเนาะผมก็จะตั้งค่าก่อนแล้วกันนะครับ นี่ก็อันแรกเป็น อันนี้เป็นความยากนี่หว่า อันที่สองนะครับ Quality เอาเป็น High นะครับผม โอเคเป็น High อยู่แล้วเนาะ อันที่สามเป็นภาษานะครับผมเอาเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละเนาะมันคงไม่มีภาษาไทยส่วน เอฟ พี เอส นะหกสิบนะครับผมสูงสุดแล้วแหละ เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะกดเริ่มเกมกันเลยนะครับ นี่เข้ามาหน้าเริ่มเริ่มเกมโอเค เตรียมพร้อมกันหรือยัง ไป พิตสเบิร์กเพนซิลเวเนีย ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงนายเดวิด โบล ฉันต้องแจ้งให้คุณทราบว่าคุณต้องออกจากทรัพย์สินของฉัน ซึ่งมีที่อยู่ระบุไว้ข้างต้น คุณต้องส่งมอบอพาร์ตเมนต์คืนภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หลังจากได้รับ แจ้งนี้ เนื่องจากคุณจ่ายเงินค่าเช่าล่าช้านะครับ ค่าเช่าที่ค้างชำระทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งคุณต้องชำระยอด หนี้ที่ค้างชำระภายใน เจ็ด วัน ถ้าคุณไม่ทำ ฉันจะดำเนินคดีตามกฎหมาย โอ้โห โอ้โห นี่ มือไอ้ค้างค่าเช่านี่หว่า โอ้โห นิสัยไม่ดีเว้ย ตัดมา โอ้โห ภาพ ภาพก็ สมกับที่เป็นเกมมือถือนะครับ อืม แต่ก็ถือว่าโอเคนะ โอเคสำหรับเกมมือถือที่แบบแนวเนื้อเรื่องนะครับ นี่ โอเค ปัดไปทางขวาของหน้าจอเพื่อดูรอบๆ อืม นี่ไง อ่า ก็ถือว่าดีนะ โอเคอยู่ โอเคอยู่ ใช้ได้ ใช้ได้ ว้าว จอดรถ ปึ๊บ นี่ใส่เกียร์ว่าง ปั๊บ โอ้โห รถมึงยังเก่ามากเลย นี่ แต่รถเท่ว่ะ โอ้โห มีเซฟด้วย กดและลากที่ด้านซ้ายของหน้าจอเพื่อเดิน นี่ โอเค แล้วก็ ดับ double click นะครับ เป็นการวิ่งเนาะ แล้วก็ double click สองครั้ง ที่ด้านขวาของจอเพื่อกระโดด อืม โอเค แล้วก็อันนี้เป็นการหมอบนะครับผม ลุกนั่งเนาะ โอเค ส่วนอันนี้ก็กระเป๋านะครับ ดูเหมือนว่าจะมีโฆษณาให้เราดูด้วยนะ เพื่อเอาของไง สามอย่างนี้ก็คือนี่เทียนแล้วก็เทปกาวหรือเปล่า แล้วก็ขวดน้ำนะ เป็นการดูโฆษณาของเขานะครับ เพื่อจะเพื่อเพื่อเพื่อจะได้ของนะ โอเค ส่วนอันนี้ คุณต้องการดูวิดีโอเพื่อรับเบาะแสหรือไม่ โอเค ไม่นะครับผม ผมไม่รับ ผมไม่ดู เนาะ โอเค เอ่อดูเหมือนว่าหนทางยังอีกไกลฉันควรเติมน้ำมันก่อนโอเคเราต้องหาน้ำมันมาเติมนะครับ อืมนี่ไงปั๊มอ่าปั๊ม เติมได้หรือเปล่า อ่าดูเหมือนว่าจะไม่ได้ถูกใช้มานานแล้วนะอืม ดูก็รู้อะสภาพดูสภาพดิ อย่างเงี้ย มันว่างเปล่าฉันควรตรวจสอบภายในปั๊มน้ำมันอืมโอเคเราต้องหา น้ำมันมาเติมรถนะครับนี่ไงปั๊มเปิดได้เปล่า แน่นอนนะครับผมตามสเต็ปคือมันปิดนี่ไง เฮ้ยตรงนั้นมีถังน้ำมันว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นนี่ไงหยิบได้ด้วยนะ แต่ ต้องเข้าอ่ะผมต้องหา ต้องหาทางเข้า เอ่อกระโดดอึ๊บอึ๊บอึ๊บเฮ้ยนี่ไงทางถังแดงนี่ไงนี่ไง โอ้ถังน้ำมันชัดเลยถังแดงนี่ใช้ได้แน่นอนครับ โอเคเดี๋ยวผมหาทางเข้าก่อนมีบันไดว่ะบันไดไปทำอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยมันมี texture เห็นมือด้วยเห็นขาด้วยโอ้โห สมจริงสมจริงนี่เกมมือถือเนี่ย โอ้โห แล้วก็มีบ้านหลายหลังให้เราค้นด้วยนะ อันนี้เป็นทางต้นไม้หัก ขวางทางไม่ให้ไปนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเช็คหลังแรกก่อนนะหลังใกล้ที่สุด โอเค ก๊อกก๊อก เอ่อ พวกเขาไปไหน นั่นน่ะสิ ไม่มีคนอยู่เลยเหรอ มันเป็นเหมือนประตูฉากนะเนี่ยก๊อกค่อยทีก๊อกก๊อก เงียบกริบ เอ้ย คนหายไปไซเบิร์ด นะครับโอเค ตรงนี้ก็มีประตูได้เดียวกันนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะครับผม อ้าวติด อะไรอ่ะฉันไม่เห็นการ์ดรอบๆที่นี่เลย คืออะไรวะการ์ด หมายถึงน้ำมันเหรอเฮ้ยห้องนี้ห้องนี้เขาค้นได้แน่นอน มีของมีของด้วย หาเปิดได้ ก๊อกก๊อก อ้าวเปิดให้ด้วย สวัสดีมีใครอยู่ที่นี่ไหม อือหือ แล้วดูสภาพบ้าน เก่ามากอะ่ะแล้วมันเหมือนไม่มีคนอยู่ด้วยนะ โอ้เฮ้ยนี่ไงเทียน อือหือได้หนึ่งเล่ม เทียนหนึ่งเล่มหยิบมา โอเค แล้วก็เฮ้ยรูป นี่ไงรูปปั๊มน้ำมัน อืมบางทีเจ้าของปั๊มน้ำมันอาจจะอาศัยอยู่ที่นี่นะ ไม่น่าใช่นะ แต่ถ้าเคยอาศัยอ่ะน่าจะใช่ โอ้รูปครอบครัว อุ้ย พวกเขาหายไปไหนกันหมดนะ ก็นั่นน่ะสิ มันแปลกๆนะเนี่ยบ้านนะ หมู่บ้านนี้มันแปลกๆนะมันจะเรียกว่าหมู่บ้านหรือเปล่านะ มีแค่บ้านแค่สามหลังเอง สามสี่หลังอะแล้วก็ tower หนึ่งหลังอะ ใต้โต๊ะก็ไม่มีโอ้โห วิหนูเหมือนว่าชั้นสองจะพังนะ ขึ้นไม่ได้ด้วย มันประตูบานนั้น เอ้ย หน้าต่างบานนั้นเปิดอยู่นะ เตาแก๊ส นี่หนังสือพิมพ์ นี่มีอะไรปะ มีอะไร มีเบาะแสอะไรหรือเปล่า อ่า มันอ่านยังไงวะ อ๋อ ชาวเมืองต่างหวาดผวากับการหายตัวไปอย่างลึกลับ อย่างไม่หยุดจนถึงทุกวันนี้ โอ้ ชาวเมืองหายตัวไปอย่างลึกลับ เออ บางทีฉันอาจจะพบบางสิ่งอย่าง บางอย่างบนชั้นสอง อืม เราต้องหาทางขึ้นชั้นสองนะครับ ในเกะก็ไม่มีนะครับ นี่ตู้เย็น ตู้เย็นมีของหรือเปล่า เขาเปิดหน่อย อุ๊ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ หัวอะไรวะ เฮ้ย มันหัวสัตว์นี่หว่า หัวกะโหลกอะของสัตว์ ของ ของตัวอะไรวะ อันนี้มีขวดน้ำด้วย ขวดน้ำ อืม ขวดน้ำ หยิบมาหนึ่ง หนึ่งขวด โอเค ไม่มีแล้ว อันนี้เทปกาวหรือเปล่า อืม เทปกาวหนึ่งชิ้น หนึ่งอัน โอเค หยิบมา แล้วไม่มีอะไร ข้าวโพดหยิบได้ไหม นี่ไม่มีอะไรวะ เราต้องขึ้นชั้นสองครับ เราต้องหาทางขึ้นชั้นสองนะ เฮ้ย คัตซีน เฮ้ย ตัวอะไรวะนั่น เฮ้ย มันเหมือนเหมือนไอ้ อะไรวะ ยมทูตปะ ที่เป็นหัวแพะอะ ยม ยมทูตหัวแพะ ชัดเลย ชัดเลยเมื่อกี้ ใช่ ใช่ ผมใช่ เอ่อ ยังอยู่ เอ๊ะ มันเป็นรั้วนี่หว่า มันทะลุไปได้ไงวะ เนี่ยชั้นสอง หน้าต่าง บางทีฉันอาจจะเข้าไปทางหน้าต่างนั้นได้นะ เออ บันได บันได บันไดข้าง อ่า ปั๊ม โอเค เดี๋ยวขอปิดประตูก่อน ปิดประตู อึ๊บ อุ๊ย ไม่ได้จะเปิด โอ้ย จะปิด บ้าเปล่า เฮ้ย อืม มือนี่ มือชอบลั่นเดี๋ยวตีซะเลย โอเค เดี๋ยวผมไปเอา อ่า บันไดมา มาปีนหน้าต่างก่อน เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ผมขอแวะ แวะบ้านหลังนี้ก่อนนะ แวะ แวะหน่อย วันนี้น่าจะเป็นบ้านฉากเหมือนกันนะเนี่ย ดูประตูจากประตูแล้ว อีกขอได้ปะก๊อกก๊อกนี่ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยสักคนนะ ก็นั่นน่ะสิ ไม่เห็นเลย แต่เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ไม่น่าใช่คนนะเมื่อกี้ มึงควรจะไปจากที่นี่ได้แล้ว หยิบหาน้ำมันมาเติมเร็ว นี่ไงบันไดหยิบได้แล้ว เราต้องนั่งลงว่ะ ต้อง ต้องนั่งหยิบด้วยนะ อือหือ บันไดไม้ โหแล้ว โหเดินช้าด้วย เราวิ่งไม่ได้นะ เนี่ยผมกด กด กดวิ่งไม่ออกไง อืม เป็นกูจะไม่ยกอะ เอากูจับลากเลย กูลากไปเลยเอา เออ ช้า ไปเดินเรื่อยๆครับผม อึบอับอึบอับ อื้อหือกว่าจะถึงใจจะขาด ไป นี่ โอ้โหบ้านหลังนี้เป็นหลังเดียวจะค้นได้ โอเค วางปุ๊บแล้วก็ ปีนนี่ อึบอย่ามีอะไรมา jump scare นะเว้ย เฮ้ยนั่นยังไงอีกาอืม นี่ไงมันเป็นว่ามันมีไม้มาขวางกั้น สามารถลงกลับกลับลงไปได้นะนี่มีเทียนอีกหนึ่งเล่มนะครับผมนี่ โอเคสามารถจุดได้นี่หว่านี่ปุ๊บนี่ เพื่ออะไรอ่ะไม่จุดก็ได้นี่หว่า เออผมผมไม่ต้องจุดก็ได้มันก็ สว่างอยู่แล้วเนาะมันก็พอมองได้ไม่มี ชั้นสองไม่มี อ่าชั้นสามอะ ชั้นสาม ไม่มีโอเคปิดเหลือชั้นสุดท้ายละชั้นหนึ่งครับผมนี่มีกุญแจ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูจะเอากุญแจกูไม่ได้จะปิด เฮ้ยเนาะ เอาเออสักทีดิเอาปิดให้ด้วยอ่านี่ ผมมีมารยาทนะผมไม่ใช่โจรนะครับ เออผมเปิดแล้วก็ค้นแล้วก็ปิด ล็อกอีกต่างหากด้วย อ่าอีกุญแจที่เราได้มากุญแจอะไรวะ กุญแจปั๊มน้ำมัน เฮ้ยเฮ้ยโอเคเราต้อง ลงกลับลงไปครับผมไปเปิดปั๊มน้ำมัน เพื่อเอาน้ำมัน ในนั้นมาเติมรถนะครับ โอเคอุ๊ยอุ๊ยไม่ได้จะอื้อมือเดี๋ยวตีซะเลยเนี่ยมือนี่โซนจริงๆเชฟผมวิ่งยาวๆนี่ไปเอาน้ำมัน ไปไปเปิดปั๊มนะครับปั๊มน้ำมัน โอเคนี่ไขกุญแจกึกกึก เปิดเรียบร้อย อืม อีตรงนี้ก็มีนี่หว่าทาง มันต้องนั่งเอาอะ น่าจะมีคนอื่นอยู่แถวนี้นะ เฮ้ยมึงหาให้ได้ก่อนนี่เอาถังน้ำมันมา เราไปเติมถังเราไปเติมน้ำมันกันครับผม โอเคน่าจะหมดละมีแค่นี้แหละ ไป ไปเติมน้ำมันแล้ว ถือของมันก็วิ่งไม่ได้นะ มันวิ่งมันเดินช้าเดินธรรมดา นี่ไงมาเติมน้ำมันอือหือ ป๊อกแล้วก็เทลงไป วิววิววิว แล้วก็ปิดกึบ นี่ อ่าแล้วก็บรรยากาศเปลี่ยนครับผมลมแรง โอ้โห หนูว่าลมแรงขึ้นนะ อากาศตอนนี้หนาวมากเออดูก็รู้หรอดูดีลมแรงขนาดนี้ทุกคนไปไหนกันหมดที่นี่โคตรน่ากลัวเลย เออฉันควรออกไปจากที่นี่ดีกว่าเออมึงคนไปตั้งตั้งนานแล้วมึงจะจอดทำไมแล้ว เออจอดเพื่อเติมน้ำมันดีกว่าโอเคเอาแล้วมึงจะทิ้งน้ำมันทำไมกูอุตส่าห์หาตั้งนานโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย เออ โอเคครับผมไปละ กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว ผมไปเลย นี่ โอเคไปทางนี้เนาะ ว้าวไปเมืองถัดไปนะครับผม บึนบึนโอเคโอ cutscene อ้าว โอ้ มันต้องดูโฆษณาหรือว่าซื้อซื้อสามสิบสี่บาทเพื่อ อ่า episode ต่อไปนะครับผมหรือจะดูวิดีโอก็ได้เนี่ย สองครั้งดูวิดีโอสองครั้งนะครับเพื่อ อ่าเล่นเกมนี้ต่อนะครับผมโอเคก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อนะครับก็ยังไงก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมว่าอยากให้เล่นต่อไหมนะครับผมก็ ถ้าถ้ามีก็จะเล่นนะครับผมถ้าไม่มีก็คงต้องอ่าปล่อย นะครับผมก็ โอเคเนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับผมขอสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ